สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ย PeterGBS นะครับที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยจะมาสอนอาการเล่น intro นะครับของเพลงขัดใจนะครับซึ่งพี่ปุ้ยนำมาเป็นแบบฝึกหัดใน lesson นี้นะครับน้องๆก็จะได้เรียนรู้เทคนิคการเล่นแบบเมื่อสักครู่นี้ไปนะครับเอาละก่อนอื่นถ้าน้องๆเป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปพี่ปุ้ยนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและสาระดีๆและความบันเทิงใน Channel ของพี่ปุ้ยในส่วนของกีตาร์ติวเตอร์ด้วยนะครับฝากน้องๆกด Subscribe ถ้าใครอยากชมคลิปมากขึ้นแล้วก็เข้าถึง Exclusive ก็สามารถสมัครเป็น Supporter นะในปุ่มกดสมัครข้างๆกับปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับเอาละคลิปนี้พี่ปุ้ยจะมา สอนวิธีการเล่น intro เพลงขัดใจนะครับก็อาจจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่แต่พี่ปุ้ยพยายามประยุกต์ที่จะให้มันคล้ายๆนะครับเพื่อที่จะให้น้องๆไปฝึกในเรื่องของการเล่นแบบเการ่วมกับ Double Stop ด้วย น้องๆหลายคนคงพอพูดถึงเรื่องเการู้สึกว่ามันยากใช่ไหมแต่จริงๆแล้ววิธีการฝึกมันมีอยู่นิดเดียวนะครับ อ่าเอาละเรามาเรียนรู้เรื่องของ อาการ เล่นกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยตั้งสายก่อนเนาะอ่าสายหนึ่งเสียง E ครับ อ่าสายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E อ่า เมื่อเราตั้งสายเสร็จแล้วนะครับ pattern การจับนะพี่ปุ้ยก็จะให้น้องๆจับตามแบบนี้เลยนะ มันจะเป็นคอร์ด G นั่นแหละแต่คือพี่ปุ้ยจะจับแบบนี้นะครับโดยใช้นิ้วนางเนี่ย จับช่องที่สามสายที่สองนะ อ่านิ้วชี้ สายที่ห้าช่องสอง แล้วก็ใช้นิ้วนิ้วกลางสายที่หกช่องสาม อ่าฝึกจับ G แบบนี้ ทีนี้นิ้วนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ อ่าเราใช้นิ้วชี้กด อ่าตัวนี้เป็นคอร์ดอ่า F sharp on D นะครับ อ่าก็คือวาง นี่ถอยปุ๊บมานิ้วชี้ขึ้นมา สายหกช่องสอง แล้วก็ C นิ้วชี้กดสายสี่ช่องสอง นิ้วกลางกดสายห้าช่องสาม pattern มีแค่นี้นะครับทบทวน G F sharp on D C อ่าให้น้องๆฝึกตรงนี้ให้คล่องก่อนนะครับอาจจะฝึกอย่างนี้ก็ได้ สามสี่อ่าตีไปหนึ่งสองสามสี่แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด สองสามสี่ ให้ให้เราจำตำแหน่งของการจับคอร์ดให้ได้ก่อนอันนี้คือ step แรก ต่อมาพี่ไว้เล่นอย่างนี้ อ่าลูกลูกเล่นก็ง่ายๆครับมันมีการสไลด์ก็คือสไลด์สายสามช่องสอง มาช่องที่สี่ แล้วก็ สายสองพี่ปุ้ยเล่นช่องสาม ถ้าจะให้เหมือนพี่ปุ้ยเล่นก็คือใช้นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วชี้ กดสายที่สามช่องที่สองอ่าสามนี่ อันนี้สไลด์คืน แล้วก็ปล่อยปล่อยนี่คือเป็นสายสามอยู่นะครับ ช้าๆ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยเห็นไหมครับมีแค่สายสามกับสายสองเท่านั้นเอง อ่าฝึกอย่างนี้ แล้วก็ลง G ลง G ไปเล่นสายหก แล้วก็สายสี่ แล้วก็ตรงนี้เล่น double stop สายสามกับสายสองพร้อมกัน แล้วก็ตบลงไป เร็วเลยตึงตึงตึ๊ดจุด ตึงตึงตึงตึ๊ด อ่ามันจะกลาย แล้วก็ อ่า อันนี้คือ F sharp on D อะไรประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาดู step การเล่นมือขวา พอเราเล่น G เนี่ยให้ฝึกงี้ก่อนตึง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  ก็คือชี้แล้วก็ สองนิ้วนี้พร้อมกัน แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยน อ่าสเต็ป อ่าตอนจบ อันนี้เล่น สายสี่นะครับ สายเปิดก่อนดีดเปล่าๆก่อนแล้วก็ กดสายสี่ช่องสอง สายสาม เปิดก่อน อ่าตอนนี้เล่น hammer on เร็วๆ hammer on สายสามช่องสองกับสี่ แล้วก็ปล่อย แต่พอเราเล่นเร็วๆมันจะพี่ดีดครั้งเดียวเป็น hammer on pull off เร็วๆเลย แล้วก็มาสายสี่ช่องสอง แล้วก็ปล่อยแล้วก็มา G อ่าเอาใหม่เริ่มจาก ศูนย์เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับลองฝึกจาก ช้าๆชัดๆเคลียร์ๆก่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากเอาล่ะลองมาถอดแบบฝึกหัด แต่ละตัวนี้ออกมานะครับ มือซ้ายแน่นอนสามคอร์ด แบบนี้ใช่ไหมอ่าค่อยๆฝึกตามนะ มือขวา นี่ แล้วก็ตบเร็ว นี่ฝึกอย่างนี้ อ่าแล้วก็ E F sharp on D ไม่ใช่ E แล้วก็ C สังเกตปกติ C เราจับนี้ใช่ไหม แต่อันนี้คือเราเปลี่ยน เพื่อที่ว่าเราจะได้เสียงนี้ นี่คือเหตุผลนะครับเพราะว่านิ้วนิ้วตรงนี้พี่ไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเลย เห็นไหมครับอยู่ที่เดิมตลอด อ่า อ่าตอนขึ้นทีนี้เราฝึกตอนขึ้น อ่าแบบนี้ ส่วนตอนลง ทีนี้เรามาพอเราเอามาต่อกันเราเล่นช้าๆ อ่าประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคงจะ อ่าเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังฝึกอยู่แล้วก็เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งที่พี่ปุ้ยเริ่มเพิ่มขึ้นให้นะคือการเล่นจังหวะ แบบ ให้มันคล้ายกับเพลงมากที่สุดนะครับก็หวังว่าคงจะพอเล่นตามกันได้นะครับโอเคก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยด้วยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคน สนุกกับการฝึกกีตาร์นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I hope I be your end destination. Ooh, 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 ooh. You're far away and yet so close. Yeah, I feel that. Yeah, I feel that. Yeah, you're up in space. You're inside the noise. I can feel you. Mm. Once you've seen all the things, all the places, I